เออเจ้านี่ยล่ะใจสมุดมุมาใจสมุดเป็นคนจังหวัดใดค่ะสกลนครครับสกลนครเนาะไปงานยังมื่อีงไปงานก่อสร้างครับไปงานก่อสร้างก่อสร้างอีหยังหูบ่ก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินบ่เคยไปใต้ไต้หวันบอ๊ะเนี่ยโมเคยครั้งแรกบอ๊ะเราสมัครงานตอนแรกสมัครจังไรไม่สมัครไฮ่สมัครให้ย่านถืกหลอกบ่บ่ย่านบอ๊ะบม่ย่าน ตื่นเต้นมะนี่ตื่นเต้นอยู่เอาอีหยังไปได้เสื้อผ้าครับลองกินเล็กๆน้อยๆไอ้มีมาม่าหมูซับบอบบอไมีเนาะพ้าเบอร์แบงคมีอยู่รับพาเบอร์แบงอยู่ใสอันนี้เอาขึ้นเครื่องอ่าเราไฟแช็คมีบ่บบอไมีเนาะโอเคบ่มีหยังของต้องหามเป็นบ่เขาบ่ให้เอาหมูไปบ่มีมาม่าหมูเนาะอ๋อบ่มีโอเคอ้ายมาสัมผัสเนี่ยมาพี่มาพี่มาแต่จังมาแต่ อุบวนเนาะอุบวนนะไทยดูดได้เห็นาลอออันนี้ลอหลอท่านบ่นี่อายุจักปีห้าสิบแปดเอาเจ้ากอยังเป็นบ่าวอยู่ห้าสิบแปดเคยเคยไปไต้หวันบะไปจักปีแล้วสองเทือแล้วอ๋อธรรมดาแล้วเป็นบ่ตื่นตินแล้วโอ้สดงว่าต้องดูแลพี่ๆหรือน้องๆเป็นน้องบะเป็นน้องเบิร์ดอ๋อพูดจักกันมานํำกันอ๋อพ่อแม่เดียวกันปะ อ๋อโอเคโอเคมาไอเสือหมวกดำมาสัมผัสเนี่ยมาไตจังมาไตพรอนแก่นบ้านไหนจ้ะเมืองพ่นครับเมืองพ่บ่ตื่นเต้นบ่มือนี่หรือเฉยเฉยยุ้อตื่นเต้นเล็กน้อยเคยไปไต้หวันบ่เคยไปบ่อ๋อเคยไปแล้วอ๋อท่านกับทรามดาแล้วเนาะแต่ก่อนนานั้นไปงานยังอ๋อก้อนสั่งคือกันมันเป็นเป็นยังจังอยากกลับไปไต้หวันอีกมันเงินดีบ่หรือ่ังไหนหรือใครก่อนบ้านเฮา อืมกับพ่อได้อยู่นบนบอส่งบ้านได้หลายาบ่ตะกี้นนสองหมื่นกว่าไดอยู่เนาะอืมก็คืออยู่ได้ใช้ชีวิตสบายบชิดแล้วกันเรื่อยๆ,ๆโอ้่นอนรับดีบ่ล่ารับดีเนาะรบับดีอยูตตนนนะ่ตื่นเต้นนีนะ่ตื่นเต้นนี่ผู้นีได้มาแต่จังหวัดใดนี่สุรินทร์ครับผมสุรินทร์บ่เป็นอันไปไต้หวันครั้งแรกบ่ค่ะครั้งที่สองครับโอ้ครั้งที่สองโอ้แสดงว่ามีผู้นีบ่เคยไปผู้เดียวอ่ะจ้องนั้นเคยไปเบไปแล้ว โอ้ไปงานอีหยงหูบอก่อสร้างครับก่อสร้างเนาะตื่นเต้นม่หรือบ้างไหนก็นิดหน่อยปกติครับปกติคคนสุรินพูดอีสานไหมบอกอีสาน่อนิดหน่อยอีสานนิดหน่อยฟังออกไหมล่ะนี่ออกฟังออกอยู่โอ้เอเดี๋ยวจะพาไปรายงานตัวเพราะว่าเราไปผ่านกฎหมายเนาะผ่านกรมแรงงานเนาะเดี๋ยวพาไปรายงานตัวเสร็จแล้วก็ไปเช็กอินเช็คอินเสร็จแล้วก็ขึ้นเครื่องจะส่งได้แค่บันไดเลื่อนเด้อแล้วก็หลังจากนั้นเอ่อเขาก็จะตรวจ กระปงกระเป๋าเรียบร้อยผ่านเข้าไปข้างในแล้วก็ไปรอขึ้นเครื่องเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงนะคะค่ะ